สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาชมหมากฮอตขั้นเทพอีกครั้งนะครับสาวบุรีรัมย์มาแรงแซงเข้าป้าย วันนี้เป็นอย่างไรครับสาวบุรีรัมย์ซึ่งเคยมาบ่อยนะครับคราวนี้ขอสู้กับเซียนสุชาตินะครับเซียนออนไลน์กระดานที่หนึ่ง นะครับ จะเป็นยังไง จะสามารถผ่าน ได้ไหมกระดานที่หนึ่งนะครับวันนี้เล่นสามกระดานครับ เล่นสามกระดาน กระดานที่หนึ่ง นะฮะสาวบุรีรัมย์อยู่ในหมากคว่ำนะครับหมากคว่ำ นะครับเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ นะครับคิดเหมือนกันไม่ได้ ขึ้นอย่าง ไม่ระมัดระวังนะครับขึ้นอย่างระมัดระวังโอ้มาตรงนี้ก็ เป็นยังไงครับสาวบุรีรัมย์ เข้าไปโอ้พลาดอีกแล้วไม่เป็นไรครับลองดูกระดานนี้ นะครับกินไปก็ถูกกินคืนสอง อืมนะครับ กระดานนี้เป็นอย่างไรนะครับสาวบุรีรัมย์นะครับ นะครับเป็นแฟนคลับมหาเก้านะครับ มาโอ้โดนกินฟรีแล้วนะครับ ในกระดานนี้ก็ ลองดูนะครับเราเล่นสามกระดาน <coughs> ทำไงดีครับ อืม ครับชมครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ กระดานที่หนึ่งนี้เสียเปรียบนะครับ โอ้เด่นอ่าอ่าครับก็ถือว่ากระดานนี้คงเพลียงพล้ำไปแล้วนะครับ เป็น เซียนออนไลน์นะครับก็ขึ้นนำแน่นอนนะครับ นะฮะ จบกระดานเซียนออนไลน์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ครับ เซียนออนไลน์ขั้นเทพนะครับกระดานที่สอง สาวบุรีรัมย์จะแก้ยังไงนะครับ กระดานที่หนึ่งถูกนำไปแล้วนะครับ กระดานที่สองต้องระมัดระวังมากขึ้น นะครับกับเซียนออนไลน์หมากฮอตขั้นเทพนี่ บางทีก็แข็งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ธรรมดา ที่จะเอาชนะได้ง่ายๆนะครับ หลายท่านเคยบ่นนะครับ สู้กับเซียน ขั้นเทพเมื่อไหร่ จะพ่ายแพ้นะครับ มามาดูกระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สามารถที่จะตามตีเสมอได้หรือไม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ มาติมาชม มาให้กำลังใจในการ ทำคลิปหมากฮอตนะครับเพื่อพัฒนาฝีมือพัฒนาเกมด้วยนะครับ มามาถึงกันนี้เป็นยังไงนะครับ
Hmm.
อืม เป็นอย่างไรนะครับ อ่า เออคราวนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับ กินแล้วก็จะกินฟรี กินฟรีแล้วนะครับ อืม พอได้กินฟรีก็คือได้เปรียบ ทำยังไงนะครับสาวสาวบุรีรัมย์จึงจะสามารถรักษาความได้เปรียบ นะครับ ดูนะครับสาวบุรีรัมย์คนสวยนะครับ ฝีมือก็ไม่ใช่ธรรมดา นะครับ น้องๆเซียนเลยนะครับ อืมคราวนี้ เดินผิดแล้วสลับเซียนนะครับเขากินผิดแน่นอนอืมกินสองแต่ถูกค่าฮอตเลยครับ กินสองถูกค่าฮอตนี่ก็ หมดท่าแล้วครับ ก็จะผ่านกระดานนี้ไม่ได้อยู่กระดานเส้นนี้นะเส้นทางนี้ เส้นทางสายตรงนี้ ผ่านยากแน่นอนนะครับ นะครับ ครับ หมากฮอต ขั้นเทพนะครับ กระดานที่สองนี้สาวบุรีรัมย์ ได้เปรียบมากๆนะครับ คงจะรักษาความได้เปรียบจนเจ็บจนจบกระดานนะครับอืม ถูกค่าฮอตไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหมากสองตัวนี้ยังไงก็ เอาอยู่นะครับ นะครับ อืมเข้าฮอตแล้วก็จบเกมนะครับถ้าเข้าฮอตแล้วนะครับ นะครับ กระดานที่สองนะครับ กระดานที่สองนี้สาวบุรีรัมย์กำลังจะ จัดการ เซียนสุชาตินะเซียนออนไลน์ขั้นเทพนี่แหละครับ หลบยังไงแล้วครับ ไม่ละหลบ หลบไม่รอดแล้วครับ จบกระดานนี้ สาวบุรีรัมย์ขึ้นนำ ขึ้นเสมอหนึ่งหนึ่งครับ ตามเสมอหนึ่งหนึ่ง ไปกระดานที่สามกระดานสุดท้าย นะฮะ กระดานสุดท้าย ตามเสมอแล้วสาวบุรีรัมย์น่านะครับมารูปเกมนี้สาวบุรีรัมย์สาวบุรีรัมย์เดินได้ดี นะ รูปทรงได้ดีกว่านะครับ อืมนะครับสาวบุรีรัมย์ก็จะได้เข้าฮอตได้เร็วกว่า ส่วนเซียนออนไลน์ เขายากนะครับ เข้าฮอตได้ยากแน่นอน เพราะว่าเส้นนี้เส้นกลางนี้จะถูก บังคับนะฮะ กำลังจบนะครับจบกระดานนี้ สาวบุรีรัมย์เป็นฝ่ายขึ้นนำ สองหนึ่งนะครับชนะสองหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ